โอเค สวัสดีครับนักเรียนก็นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการเรียนการสอน จริงๆไม่การเรียนการสอนเราเป็นการทบทวนซะมากกว่าเนาะ จินตคณิตของหลักสูตร Brain Balancing นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้เจอกันก็เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะวันนี้ก็ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้เจอกัน1สัปดาห์ หลายๆคนตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะอัดวิดีโอ การทำลูกคิด ใช่ไหมคนละสองคลิปแล้วใช่ปะของจินตะ เยี่ยมมากเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูเขาจะคัดเลือกนะครับ ของวิดีโอใครที่แบบ ดูน่ารักน่ารักนะครับ พอที่แบบจะออกสื่อได้ เดี๋ยวอาจจะเอาขึ้นสื่อด้วย นี่ได้ยินครูใช่ปะ ได้ยินไหมได้ยินโอเคนะครับ โอเค งั้น วันนี้ทุกคนน่าจะมีลูกคิดแล้วนะครับ เพราะว่า2สัปดาห์แล้วใครยังไม่มีนี่น่าโดนเคกมากเลยอ่ะทุกคนเปิดไมโครโฟนก่อน เปิดไมโครโฟนเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะ warm up สักหน่อยหนึ่งนะ มาจับดิน
ส
จับลูก
อง
คิด
นั่งตัว
ตรง
ตรง
เซตศูนย์
ปากกา
ปากกาหาย โอเคหาปากกาเดี๋ยว ดินสอก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ โอ้ตอนนี้เข้ามากัน13คนแล้ว โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว วอร์มนิ้วมือกันหน่อยนะครับ เราจะบวก1ถึงบวก9นะครับ บวก1ลบ1บวก2ลบ2บวก3ลบ3บวก4ลบ4บวก5ลบ5บวก6ลบ6บวก7ลบ7บวก8ลบ8บวก9ลบ9ทันไหม
ครูคะเมื่อกี้เน็ตครูมัน
ขา
มัน
สะดุดอะค่ะ
สะดุดครับ
ใช่คุณครูก็รู้คุณครูกำลังเปลี่ยนเน็ตอยู่แป๊บ <laughs> เอาใหม่ บวก1ลบ1บวก2ลบ2บวก3ลบ3บวก4ลบ4บวก5ลบ5บวก6ลบ6บวก7ลบ7บวก8ลบ8บวก9ลบ9วอร์มนิ้วมือกันนะครับวอร์มนิ้วมือกันไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ต้องการคำตอบนะครับตอนนี้ต้องการวอร์มนิ้วมือกันเฉยๆนะเอามาขออีกครั้งหนึ่งเอา9กลับไป1บวก9ลบ9บวก8ลบ8บวก7ลบ7บวก6ลบ6บวก5ลบ5บวก4ลบ4บวก3ลบ3บวก2ลบ2บวก1ลบ1โอเคมาบวก1บวกอีก3บวกอีก5เซต
เก้า
เก้า
ต้องครับข้อต่อไปบวก7ลบ7บวก3บวก5ลบ6บวก7บวกอีก1เซต 10 ถูกต้อง
10
ข้อนี้เป็นสูตรฐาน10เยี่ยมมากเลย ข้อต่อไปบวก9ลบ2ลบ2ลบอีก2เซต
3
3
3
เยี่ยมมาก โอเค คุณครูปิดไมค์ของสุภากรก่อนตอบไวมาก คุณใครตอบไวคุณครูจะปิดไมค์นะครับ <laughs> คุณครูจะรอดูเพื่อนนะครับ คุณครูอยากดูว่าคนอื่นตอบทันด้วย โอเค คนต่อไป ไม่ใช่คนต่อไปดิที่เหลือ บวก9ลบ9บวก7บวกอีก1บวกอีก1ลบ8บวก3บวก5ลบ6เซต
3
3
3ข้อสุดท้าย บวก2บวก1บวก1ลบ4บวก5บวก3บวก5ลบ8บวก7บวกอีก1ลบ8เซต ตอบคืออะไร
ไม่ทัน
ไม่ทันเพราะอินเทอร์เน็ตครูหรือเปล่า มีส่วนไหม
ไม่อยู่
ไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อไม่ทัน
ใช้สูตรไม่ทันค่ะ
ไม่เกี่ยว
เอง อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาไม่เป็นไรโจทย์คำตอบเมื่อกี้คือ0นะถ้าครูจำไม่ผิดนะคำตอบคือ0ไม่มีอะไรเลยโอเคมาทบทวนกันหน่อยสูตรฐาน5จับคู่กันได้5นะครับ1คู่4 2คู่3ใช่ไหม เวลาเราดีดลูกคิด สิ่งที่เราต้องจำนะครับก็คือคู่ของมันง่ายๆเลยมีอยู่4ครูอยากจะบวกอีก2ข้อนี้ใช้สูตรฐาน5หรือสูตรฐาน10ตอบเร็ว
ไม่มีสูตร
ห้า
ทำไมถึงใช้สูตรฐาน 5
สูตรฐาน
เพราะห้ายังไม่ได้ใช้ค่ะ
ห้า
เยี่ยมมากนี่คือคำตอบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับเราสังเกตที่5นะครับ5 5ยังไม่ได้ใช้เราก็ใช้สูตรฐาน5กันเมื่อกี้บวก2บวก3นะคุณครูลืมละ
บวกสอง
บวก2แสดงว่า2คู่กับอะไร2คู่กับ3ต้องลบคู่ของมันก็คือบวก5ลบ3 ตอนนี้มีอยู่6คู่อยากจะบวกอีก3
สาม
3คู่กับอะไร
ไม่มี
สาม
ตามคู่กับสอง
คู่กับสอง
ไม่ใช่ครับข้อนี้ 3 บวกได้
สามคู่กับเจ็ด
บวกได
เลย
้
3บวกได้อย่าโดนหลอก
อืม
นะครับนี่แหละพวกเราจะพลาดตรงนี้เพราะว่ามันสามารถบวก
อืม
มันสามารถบวกได้เลยมันสามารถบวกได้เลยถูกปะ ถูกปะ อย่าจับคู่ทุกข้อนะครับโจทย์มันหลอก เราอย่าโดนโจทย์หลอกนะครับตอนนี้มีอยู่9ครูอยากจะบวกอีก3คราวเนี่ยใช้สูตรฐานอะไร
สูตรฐานห้า
สูตรฐาน
ฐาน 10 ค่ะ
10
สูตรฐาน10ใช้สูตรฐาน5ไม่ได้เพราะว่า5มันถูกใช้ไปแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปสูตรฐาน10นี่คือพื้นฐานของมันนะครับจะบวกอีก3 3คู่กับ7ก็ลบ7บวก10แค่นั้นเอง นะครับแค่นั้นเอง นี่คือวิธีการ ดีดลูกคิดที่ไวที่สุดนะครับแต่พอนักเรียนไปปลายทางนักเรียนไม่ต้องมานั่งท่องอยู่แล้วว่า2คู่กับ3 1คู่กับ4 8คู่กับ2 7คู่กับ3มันเป็นเรื่องของเด็ก ตอนเรียนใหม่ๆแต่พอพวกที่อยากเก่งๆนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันสามารถบวกได้เลยดูนะ บวก4บวก9บวก5บวก7บวก8บวก3บวก9บวก5คำตอบคือ50เราไม่ต้องมานั่งคิดอยู่ว่า คู่ของมันคืออะไรใช่ปะเราสามารถเห็นคำตอบเลยว่าเรานึกอยู่ในหัวแต่เราไม่ต้องตอบแล้วนะครับนี่คือพื้นฐานการ บวกลบบนลูกคิดที่พวกเราค่อนข้างที่จะเซียนเลยถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับทีนี้ วันนี้ เราจะลองมาทำแบบฝึกหัดที่ นักเรียนเคยทำนะครับล่าสุดนั่นแหละ จริงๆอ่ะ สิ่งที่เราทำไปอ่ะมันเป็นฉบับจริงๆมันเป็นฉบับ50ข้อเอ้ย40ข้อ นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าพวกเราไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับคุณครูเขาก็เลยย่อยให้เหลือ สัปดาห์ละ10ข้อนะครับจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ พอนึกออกปะ พอนึกออกปะ เห็นใบงานตรงนี้ไหมครับ ทุกคนเห็นไหม เห็นอยู่ใช่ไหมโอเคเยี่ยมมากนะครับจริงๆมันมี40ข้อนะครับเดี๋ยวครูขออธิบายหน่อยนะครับ ข้อสอบของเรานะครับ30ข้อแรกอ่ะจะเป็นเลขโดยตรงซึ่งมันง่าย ง่ายไหมที่ทำ ง่ายใช่ไหมเลยโอเคไม่มีปัญหาแต่ทีนี้วันนี้เดี๋ยวครูขอมาติว10ข้อสุดท้ายซึ่งเป็น10ข้อที่ยากนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ให้ทำสัปดาห์หน้านะครับตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่ดังนั้นเนี่ย เรา ลองมา ลองทำดูก่อนนะครับโอเคมาดูโจทย์ข้อที่31นะครับทุกคนลองติดตามคุณครูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูขอดูหน่อยมากันกี่คนแล้ว15คนโอเคไม่น้อยไม่มากนะครับโอเคมาดูโจทย์ข้อที่1ทุกคนติดตามเลยนะครับ ตั้งโจทย์14แสดงว่าเราตั้ง1ในหลัก10 4ในหลักหน่วยถูกต้องไหมครับต่อมาโจทย์บอกว่าบวกอีก98เดี๋ยวคุณครูขอวาดลูกคิดให้นะเผื่อบางคนงงนะครับอันนี้1 อันนี้4 สวยไหม โอเค นะ14มันต้องอยู่แบบนี้นะนี่1 4ใช่ป่ะต่อมาบวก98ต้องบวก9ในหลัก10อันนี้คือการทบทวนนะทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้บวกลบติดสูตรเลข2หลักมานานแล้วนะครับต้องทบทวนกันก่อนนะจะบวก9ในหลัก10มี9ให้บวกไหมครับคำตอบคือมันไม่มีใช่ป่ะเพราะมันมี1อยู่แล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องใช้สูตร9คู่กับอะไรในสูตรหลัก10สูตรฐาน10ก็คือ9คู่กับ1สิ่งที่ต้องทำก็คือลบ1บวก10ก็จะขึ้นไปหลักร้อยถูกต้องปะอันนี้ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวลบก่อนลบ แหมศิลปะเก่งจังเลย <laughs> เอาต่อมา เดี๋ยว ลบ1ในหลัก10ต่อไปจะบวก8ในหลักหน่วยบวก8ได้ไหมครับไม่ได้8คู่กับอะไรครับ2ก็ลบ2ลบ2ตัวนี้ออกแล้วก็บวก10แล้วก็บวก10ตอนนี้คำตอบคืออะไร ตอนนี้คำตอบคือ112เหมือนกันไหม เหมือนกันแสดงว่าถูก ทีนี้ต่อมา จะบวกจะลบ75จะลบ70ในหลัก10มี7ให้ลบไหมครับคำตอบคือไม่มีแสดงว่าต้องลบ10แล้วก็บวกอะไร7คู่กับอะไรครับ7คู่กับ7คู่กับ3ก็ลบ10บวก3ตอนนี้คำตอบคือ42เสร็จหรือยัง ยังนะครับเหลือตัวสุดท้ายก็คือ5ใช่ไหมจะลบ5ในหลักหน่วยมี5ให้ลบไหมครับไม่มีก็ต้องลบ10บวก5คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ไหนทุกคนพิมพ์ให้ครูดูหน่อยว่าคำตอบคืออะไร คุณครูขอเช็คคำตอบหน่อย พิมพ์ได้ไหมพิมพ์เป็นไหม พิมพ์เป็นพิมพ์มาหน่อยคำตอบคืออะไร ถ้าพิมพ์ได้พิมพ์มาหน่อย คนอื่นอย่าดูคำตอบเพิ่มก่อนนะ <laughs> โอเคเยี่ยมมากเลยคำตอบคือ37โอเคถูกต้องนี่คือการทำแบบฝึกหัด ข้อ10ข้อสุดท้ายในอีกประมาณ1สัปดาห์ข้างหน้านะครับสัปดาห์นี้น่าจะเป็นชุดนี้ข้อ21ถึง30เนาะทีนี้ ข้อแรกๆมันง่ายแต่ครูอยากให้ไปดูข้อหนึ่งที่มันพิเศษมากนะครับโจทย์ ข้อที่37เดี๋ยวเรามาดูกันโจทย์ข้อนี้เหตุผลที่ครู ต้อง เน้นย้ำกับนักเรียนเพราะว่าโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ วาด ลูกคิด3ลูกนะครับสวยงามมากเลยโจทย์บอกว่า78 7ในหลัก10 8ในหลักหน่วย ไม่ต้องเครียดนะครับลายมือครูสวยนะครับ <laughs> ต่อมาทำไมมีคนทำหน้าแบบผี ต่อไปบวกอีก96จะบวก9ในหลัก10มี9ให้บวกไหมครับไม่มี9คู่กับ1ก็ต้องลบ1ลบ1บวกอะไรบวก10ถูกต้องป่ะต่อมา จะบวกอีก6ในหลักหน่วยมี6ให้บวกไหมครับไม่มี6คู่กับอะไร6คู่กับ อะไร6คู่กับ4มี4ให้นักเรียนลบไหมครับไม่มีข้อนี้เป็นสูตรฐานผสม โอเคนะ มันไม่ใช่สูตรฐาน10ฐาน5อย่างเดียวนะมันเป็นสูตรฐานผสมละ6มี1กับ5วิธีการทำยังไงบวก1ลบ5 ลบ5แล้วก็บวก10คุณครูขออภัยนะลายมือมันไม่ค่อยมันวาดยากกับเมาส์นะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะไม่สวยนะทีนี้ ตอนนี้เราได้คำตอบมาแล้วคือ174เสร็จหรือยัง ยังนะครับเราทำไปแค่2บรรทัดเองนะครับ สิ่งที่ จะเป็นตัวชี้วัดเนี่ยคือบรรทัดสุดท้ายที่มันยากที่สุด ต่อมาเขาบอกว่าลบ78นักเรียนครับคำถาม70เราลบได้ไหมครับ ลบได้เลยไหมลบได้เลยถูกต้องในลูกคิดนักเรียนพยายามทำไปด้วยนะครับมันจะได้เห็นพร้อมกันเลยนะ ตอนนี้คำตอบคือ104ปัญหามันมีอยู่ว่าเขาบอกว่าให้ลบ8นักเรียนมี8ให้ลบไหมครับ ไม่มีสิ่งที่นักเรียนจะทำคือทำยังไงก็คือต้องไปยืมจาก อะไร จาก100ไปยืมจากหลัก10แต่ปัญหาคือมันไม่มี10ให้ลบแสดงว่าข้อนี้มันต้องไปยืมจากหลักร้อย เอาใหม่นะตอนนี้คำตอบคือ104จะลบ8ในหลักหน่วยมี8ให้ลบไหมครับคำตอบคือไม่มีเพราะว่าในหลักหน่วยมันมีแค่4ใช่ปะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือนักเรียนต้องไปยืมจากหลัก10ลบ10บวก2แต่ปัญหาคือมันไม่มี10สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือไปยืมมาจากหลักร้อย ตรงนี้เราต้องการลบ1เราต้องทำยังไงเราต้องไปยืมมาจากร้อยจะลบ1ในหลัก10 1คู่กับอะไรครับ1คู่กับ9ถูกต้อง1คู่กับ9ก็คือลบ10บวก9ก่อน แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยทุกคนจะพลาดบ่อย พอลบ10บวก9แล้วนักเรียนจะมาลบตรงนี้อีกรอบหนึ่งซึ่งมันผิดเพราะว่าเราลบไปแล้ว1รอบนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องค้างไว้ แล้วบวกอีกเท่าไหร่8คู่กับอะไรครับ8คู่กับ8คู่กับ2ก็ต้องลบ10บวก2จะบวก2ทำยังไงข้อนี้ บวก5ลบอะไร บวก5ลบ3เป็นคำตอบที่ถูกต้องคำตอบข้อนี้คืออะไรครับ90เท่าไหร่90 96เป็นคำตอบที่ถูกต้องทันไหม ทันปะ อ่ะมาดูอีกครั้งหนึ่งขออีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณครูรู้วิธีละ คุณครูได้ละคุณครูได้ละ โจทย์บอกว่าอะไร78 70ได้แล้วได้แล้วคราวนี้สวยขึ้นกว่าเดิมละ ใช่ป่ะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ <laughs> เมื่อกี้ยากเกิน78นะครับบวกอีก96บวกอีก9 9คู่กับอะไรครับ9คู่กับ1ก็ลบ1บวก10ต่อมาจะบวกอีก6ในหลักหน่วย6คู่กับอะไร6คู่กับ4ใช่ไหมแต่ปัญหาคือมันไม่มี4ให้ลบแสดงไม่ใช่สูตรฐาน10มันเป็นสูตรฐานผสมนะครับถ้าเกิดไม่ใช่สูตรฐาน10มันต้องเป็นสูตรฐานผสมเนาะจะบวกอีก6 6มี1กับ5วิธีการคือบวก1 ลบ5แล้วก็บวก10นะครับบวก1ลบ5บวก10เนาะตอนนี้คำตอบคือ174ต่อมา ครูอยากจะลบ78นะครับจะลบ7ในหลัก10มี7ให้ลบไหมมีก็สามารถลบได้เลยนะครับ ต่อมาจะลบ8ในหลักหน่วยมี8ให้ลบไหมครับไม่มีก็ต้องยืมจากหลัก10แต่ปัญหาคือในหลัก10ก็ไม่มีเราอยากจะลบ10ทำยังไงมันมีอยู่100ทำยังไงดีลบจาก100ลบ100ลบ10บวก อะไรบวก9นะครับบวก9แล้วก็อะไร ตรงนี้ทำยังไง บวก2ทำยังไงครับบวก2ก็ต้องบวก5ลบ บวก5ลบ2คู่กับอะไร3บวก5ลบ3คำตอบที่ได้คือ96เป็นคำตอบที่ถูกต้องนี่คือการทำเลขโจทย์ข้อนี้นะครับเขาเรียกว่าสูตรซ้อนสูตรนะครับนักเรียนต้องทำ 3-4 สูตรสิ่งที่นักเรียนต้องดูก็คือ ดูให้มันชัดเจนก่อนว่าข้อนี้ใช้สูตรฐานอะไรนะครับโอเค กลับมาที่เรื่องเดิม นะครับทันไหมเมื่อกี้เครียดไหม <laughs> นิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเรียนใหม่หรือว่า ไม่ทันหรือมาเข้าเพิ่งปีที่แล้วนะครับเราเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าโควิดเนาะเราก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเราทบทวนกันเฉยๆก่อนตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเราครูเป้าหมายของครูคือต้องการให้เราทุกคนได้จับลูกคิดดีดบ่อยๆนะครับโอเคคุณครูคิดว่าเรื่องเครียดน่าจะพอแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองมา ทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะครับโอเคแหมพอบอกสนุกสนุกแล้วยิ้มใหญ่เลยแต่ละคน <laughs> โอเค มาจับดิ้น สอจับลูก คิดนั่งตัวตรงเซต0 1 2 3นะครับ สูตรคูณกันบ้างดีกว่า โอเคปะ โอเคปะ บวกลบคุณครูคิดว่าพวกเราบางคนอาจจะตึงๆไปหน่อยแต่คิดว่าสูตรคูณการคูณเนี่ยพวกเราชอบกันมากเลยนะครับเพราะสูตรคูณมันง่ายนะครับสูตรคูณง่ายกว่าบวกลบนะครับจำไว้เลยเรื่องหนึ่งก็คือสูตรคูณมันง่ายกว่าบวกลบเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาสูตรคูณอ่ะคือสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจำแม่สูตรคูณได้ก็คือจบแล้ว นะครับการบวกลบคือปัญหาที่2นะครับที่เราต้องมาแก้ทีหลังอ่ะมา เดี๋ยวคุณครูจะบอกสูตรคูณไปแบบมั่วซั่วนะครับคุณครูจะไม่เรียง ให้เราตอบ ด้วยกับการออกปากนะครับแบบ4คูณ5ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ตอบมาเลย4 5 20เยี่ยมมากนะครับแล้วข้อต่อไปคุณครูก็จะไม่บอก4
20ครับ
6นะครับ24ครูจะบอก9 7 4 5 3 8 6 3 5 1 7 5 8 4แบบนี้นะครับอ่ะเปิดไมค์ดีกว่า
รอ
เอาให้นัว เอามาเร็ว พร้อมนะครับ2 1
สอง
เก่งมากเลยตบมือให้เต้งหน่อย
สอง
เนี่ยเหรียญทองมาไม่ไกลแล้วนะครับต่อไป7 1
เจ็ด
7
5 1
ห้า
5
9 1 9 1
เมื่อกี้เสียงครูกระตุก
ที่เสียงมัน
พี่เสียงสะดุดฮะ
ขอโทษขอโทษขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะ
<laughs>
9 1
เก้า
9
เก้า
7 5
ฮะ
7 5
75เหรอคะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวครูจะเขียนโจทย์ ในแชทเราดูแชทแล้วก็ตอบมาเป็นเสียงแล้วกันนะ โอเคปะ
ได้
ได้ครับ
โจทย์ข้อที่หนึ่ง
รอ
45
45ครับ
ห้า
49
เก้า
19ครับ
12
สองครับ
32
สอง
ทำไมของผมมันช้าจังอ่ะ25
15
อะไร15หรือ25
25
25
เมื่อกี้ครูได้ยิน15ใครตอบ15เขกโต๊ะเลย มีไหม มีไหมไม่มีนะโอเค
81ครับ
81
11
11
14ค่ะ
14ครับ
12
สอง
40
12ของผมไม่ใช่
40 ค่ะ
40ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
30ครับ
ทบทวนเฉยๆทบทวนเฉยๆอย่าไปเครียดนะครับ
มีแค่นี้อ๋อ10
20
10 ค่ะ
ข้อ 20
56
16ค่ะ
36ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเลยแสดงว่าพวกเรามีพื้นฐานที่ดีมาก ทีนี้ การคูณในลูกคิดลืมกันหรือยัง
ยังไม่ลืมค่ะ
ยังไม่ลืมนะครับเดี๋ยวเรา จะ ลองโจทย์แบบเบสิกที่สุดเลยนะครับ โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่า45คูณ3พวกเราคุณครูคิดว่าน่าจะจำคำตอบได้แล้วนะครับแต่คุณครูจะทวนวิธีการทำก่อนนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ45คูณ3หลักการทำการคูณเขาบอกว่าให้เอาตัวคูณไปคูณตัวหน้าสุดก่อน45คูณด้วย3เอาอะไรไปคูณกับอะไรก่อน
4 คูณ3ค่ะ
4คูณ 3
4 คูณ3หรือ3คูณ4ไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักคือคำตอบคืออะไร4 3ได้เท่าไหร่
4 3 12ค่ะ
12คำตอบต้องใส่ในหลักไหนครับ
13 12 ครับ
ในหลัก
ในหลักร้อย
หลัก
ร้อยถูกต้อง3
ร้อย
4 1 2ต่อมา3คูณ5นะครับ3คูณ5เท่าไหร่
15 ค่ะ
ได้ 15
3 5 15 คำตอบคือ
5
135ค่ะ
135
135
135
ถูกปะ ได้คำตอบแบบนี้กันปะ โอเค
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณครูจะพิมพ์โจทย์ลงในรูป ลงในแชทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้นักเรียนลองเอาคำตอบออกมาให้ได้ไวที่สุดดูแล้วก็เอาแบบนี้ดีกว่าทุกคนมีกระดาษปะ
มีค่ะ
อ่ะ
มีครับ
ครู จะบอกโจทย์5ข้อ
มีครับ
พวกหนูมีสมุดจินตคณิตอยู่ค่ะ
แป๊บนึงครับ
เอาสมุดเลยเหรอจะทำสมุดเหรออยากทำสมุดเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไม่เอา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 เครียดเครียดเครียดเดี๋ยวเครียดเปล่าๆเอากระดาษมานี่กระดาษแผ่นเดียวกระดาษแผ่นเดียวนะครับกระดาษแผ่นเดียวคุณครูจะให้โจทย์5ข้อนะครับ สูตรคูณ แป๊บนึงนะ อ่ะสูตรคูณ5ข้อนะครับเตรียมตัวโจทย์ข้อที่ 1
โอ้ครูหนูนึกว่าครู
อะไรนะ
ตกใจหมด หนูนึกว่าครูพิมพ์โจทย์แล้วหนูตกใจ
อ๋อยัง โจทย์ข้อที่1ดีดแล้วก็เขียนคำตอบเลย
สอง ให้บอกนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยบอกทีหลังเดี๋ยวเราค่อยดูคำตอบทีหลังอ่ะข้อที่1เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ข้อที่2
อะไร
ข้อที่3
9ไหม
ข้อที่4ข้อสุดท้าย
10
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะครับ บางคนนะครับสามารถเห็นโจทย์ปุ๊บแล้วก็ตอบได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีลูกคิดอยู่ในหัวแล้วนะครับเขาผ่านการ ผ่าตัดเอาลูกคิดฝังไปในหัวเรียบร้อยแล้วนะครับเยี่ยมมากเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับเนื่องจากการฝึกฝนนะพวกเราทำได้ดีมากเลยนะครับเราสามารถจินตนาการว่าลูกคิดอยู่ในหัวละเวลาเราจะทำการคูณเนี่ยมันง่ายมากเลย45คูณ3 3 4 1 2 3 5 1 5เซต1 3 5ใช่ไหม99คูณ9 9 9 8 1 9 9 8 1เซต8 9 1เยี่ยมมากนี่คือ หลักใหญ่ใจความของการเรียนจินตคณิตนะครับถ้าเกิดเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เนี่ยมันจะเป็น perfect มากเลยนะครับโอเคมาเรียบร้อยกันหรือยัง โจทย์ข้อที่1ตอบอะไร45คูณ5
225 225
225ค่ะ
225 หรือ 225 นะครับ เวลาตอบเลข 2 3 หลักเนี่ย อนุญาตให้ตอบเป็นเลขห้วนๆได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องพูดว่า
25
225 ค่ะ มันมีทั้งหมด 5 คำ 225 มันอาจจะทำให้นักเรียนตอบช้า มันอาจจะมีการหน่วง แต่ถ้าเกิดเหลือแค่ 225 ปุ๊บ 225 ปุ๊บ มันจะทำให้เราตอบได้ไวขึ้นนะครับ ต่อมา 12 คูณ 9
180
หนึ่ง
8
108
108 180 ใครตอบ 180 โอ้โห แถมให้ตั้งเยอะเลย ต่อไป 65 คูณ 2
130
130 3
130ค่ะ
130 ข้อที่ 4 99 คูณ 9
89
891ค่ะ
8 9
891 ข้อสุดท้าย 85 คูณ 5
425ค่ะ
425
425 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ นี่คือการทำการคูณพื้นฐานที่เราเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หนังสือของเราอยู่เล่มไหนแล้วช่วยชูให้ครูดูหน่อยสิครูลืมละ
อยู่โรงเรียนหนูไม่ได้เอากลับบ้าน
เล่ม ไม่เป็นไรไม่ครูแค่จะดูหน้าปกเล่ม8ปะ
โรงเรียนครับ
เล่ม8หรือเล่ม6
โรงเรียนครับหน้าปกก็อยู่โรงเรียน
ไม่ใช่ <laughs> มันจะมีเลขอยู่บนหน้าปกอ่ะน้องดูให้หน่อยครูเล่ม6โอเคเยี่ยมมากนะครับ
หก
เล่ม6เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการหาร นะครับ จะพูดถึงเรื่องการหาร ก็ เดี๋ยว รู้สึกการหารพวกเราทำเป็นแล้วไม่ใช่เหรอ ทำเป็นยังการหาร
ทำเป็นแล้วค่ะแต่ลืม
เป็นแล้วค่ะ
ทำไปแล้วครับ
แต่จำได้แค่นิดเดียวค่ะ
นิดจริง
<laughs>
จะ
ครับนิดจริง
มันจะเป็นบางข้อที่หนูทำเป็นแล้วก็บางข้อที่หนูทำไม่เป็น
โอเค โอเคนะครับ
แล้วก็หาร
เห
เรียนคณิตจนลืมหมดแล้วครับ
แปลก
ตุผลเพราะว่ามันจะเป็นเลขหารติดสูตรกับหารไม่ติดสูตรนะถ้าเกิดหารไม่ติดสูตรมันง่าย อย่างเช่น โจทย์891หารด้วย9นะครับ โจทย์ข้อนี้มันจะง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นการหารแบบไม่ติดสูตรมันลงตัวเลย นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันครั้งหน้านะครับ ตอนนี้ 8:52 แล้วโอเค เดี๋ยวพวกเรามัน ครบเวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีใบงานของสัปดาห์นี้ส่งไปให้อีกเด้อก็ทำกันแบบไม่ต้องเครียดนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเครียดเพราะเป็นเลขโดยตรงอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์สุดท้าย นะครับไม่ใช่สัปดาห์หน้านะครับ จะเป็นเลขที่ติดสูตร เดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งก่อนทำใบงานด้วยนะครับ แล้วก็จะมาคุยกันเรื่องการทำการคูณแบบจริงๆจังๆสักหน่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ ถึงเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่อะไรทำหน้าอะไรปัวเด็ดมีอะไร <laughs> ปัวเด็ดมีอะไร <laughs> ปัวเด็ดทำหน้าไงรู้ป่ะเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะครับเด็กๆเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตขอตัวก่อน ส่วนใครย้ายห้องหรือเปล่า อันนี้คุณครูไม่แน่ใจนะครับ ตามเดิมเลย